ครับตอนนี้เราก็มาถึง ตรงสันเขื่อนนะครับสันอ่างกันแล้วตรงนี้เป็นถนน ก็จะมีทางออกไปหมู่บ้าน แต่ทางนี้ก็ออกไปทาง ถนนใหญ่ ครับตรงนี้ก็มีวัยรุ่นก็มานั่งเล่นกัน มานั่งเล่นมา ถ่ายรูปกัน หลายกลุ่ม นะ ก็บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีตรงนี้ก็เป็นเสาไฟ แต่ว่าไม่ใช่เสาไฟกินรีนะไม่เป็นตรงนี้เป็นเสาไฟโซลาร์เซลล์ ครับที่ตั้งใหม่นะอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะ ตั้งใหม่ก็หลายต้นเลยแหละน่าจะรอบอ่างเลยที่เห็นมา นี่นะ นี่รอบอ่างเลย ตลอดอ่างเลย ก็บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีมากเลยตอนนี้ก็แดด ร่มๆหน่อยก็มีลมพัดนิดหน่อย ครับ ก็ถือว่าเขาทำอ่างใหม่ขุดให้มัน กว้างขึ้นมีสันอ่างมีสันเขื่อน ถือว่าโอเคเลย แต่ความจริงเขาติดป้ายไว้นะครับว่าห้ามจับปลานะ แต่ว่าไอ้ตรง ที่อยู่ตรงกลางมัน ใช่เขาใส่มองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะใส่มองหรือว่าใส่อะไรสักอย่างนี้แหละน่าจะเป็นเครื่องมือหาปลานะ แต่ว่าห้ามจับปลานี่ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราขับออกไปข้างนอกกัน